สวัสดีครับ นี่ผมกำลังจะแนะนำว่านี่เป็นคอนโดที่ผมสร้างเองสำหรับปู เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนว่าขั้นตอนมันทำยังไง ก็คือว่าตัวคอนโดเนี่ยก็คือเป็นกล่องที่สำหรับใส่พวก สัตว์เลื้อยคลาน <laughs> ปูก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถเอากล่องตัวนี้มาได้ ตัวนี้เนี่ยผมไปหามาจากเมืองจีนก็คือต้นทุนก็ไม่กี่ตังค์เท่าไหร่ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ เอามาทำเนี่ยจุดประสงค์เนี่ยก็คือมาลอง กับการเลี้ยงสัตว์น้ำคราวนี้สัตว์น้ำที่เลือกเนี่ยก็คือเป็นปู เพราะว่ามันสามารถทำได้ทั้งในคือตัวปูเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันสะเทินน้ำสะเทินบก แล้วก็เป็นสัตว์ที่อึดพอสมควรก็เลยออกมาทำคราวนี้เราอยากมาทำ เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือ สำคัญก็คือระบบน้ำตอนนี้ผมอยู่ในคอนโดอยู่ใช่ไหมดังนั้นเนี่ย คอนโด ใครๆก็รู้ว่าพื้นที่มันจำกัด ดังนั้นเนี่ยผมให้ดูว่าพื้นที่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผมใช้ประมาณไม่เกิน 1 ตารางเมตร สำหรับในการเลี้ยงสัตว์น้ำแล้วผมก็สามารถ stack ขึ้นไปได้อีก ก็สมมุติว่าผมจะทำสัก 4-5 ชั้นก็ยังทำได้ก็แต่ตอนนี้เนี่ยเราทำเอามาเพื่อเป็นการลองคอนเซปต์ก่อน สิ่งที่ทำจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือ หัวใจของมันก็คือกล่องเนี้ยนะ มันจะมีรูเข้าก็คือเดี๋ยวให้ดูก่อน รูเข้า เห็นไหมเอ่ย รูเข้าน้ำมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างบน เนี่ยที่เป็นน้ำไหลอยู่นะ น้ำก็จะไหลอยู่ ใช่ไหม นี่น้ำไหลอยู่ ประมาณนี้เลย น้ำ ซึ่งมันเข้ามาจากรูด้านข้างนี้ เห็นไหม คราวนี้สิ่งที่ รูออกมาดูรูออกกัน รูออกเนี่ยนะมันก็จะเป็น ตัวนี้ นี่เป็นรูออก แล้วมันก็จะออกด้านนี้ออกมาแล้วก็เป็น เราเรียกว่า overflow เพราะว่าเราต้องการให้น้ำที่มันขังอยู่ข้างในเนี่ย ไหลออกมาได้ ก็ผ่าน overflow เสร็จแล้วเนี่ยมันไปไหน เสร็จแล้วมันก็จะลง เข้า เส้นนี้ เสร็จแล้วมันก็จะลงเข้าเส้นนี้ เส้นนี้ก็คือเข้าอันที่2น้ำนี่มันก็จะเข้าไหลเข้านี่ ลงมา นี่ก็จะเป็น overflow ออกมา เหมือนเดิมครับ ก็คือไหลลงอันนั้น อัน3ก็คือ ไหลเข้า 3มันก็จะไหลวนเข้านี่ ไหลเข้านี่ไป เสร็จแล้วก็ออกมานี่ คราวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะเข้าไปใน ที่ปลูกผัก เราเรียกว่า ลักษณะอย่างเงี้ยเราเรียกว่าอะควาโปนิก หมายความว่าเราเลี้ยงสัตว์น้ำกับการปลูกผักไปด้วยกัน เพราะว่า สัตว์เนี่ย ทั่วๆไปแล้วเนี่ย เวลาเขากินอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย พวกนี้เนี่ยมันก็จะสร้างเป็นพวก แอมโมเนียขึ้นมา แอมโมเนียก็คือ จะอึออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นของเสียใช่ไหมสัตว์น้ำก็เหมือนคนเหมือนกัน พอเจอของเสียแล้วเนี่ย ก็มันจะเกิดแก๊สเป็นพวกแอมโมเนีย แอมโมเนียเนี่ยก็คือ จำนวนเนี่ยไม่ต้องมากหรอก ใคร <laughs> สูดลงไปไม่ว่าเป็นคนหรือสัตว์ก็ตายทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ย พวกนี้เนี่ยมันต้องใช้แบคทีเรียในการเปลี่ยนจากแอมโมเนียเป็นไนไตรจากไนไตรก็เป็นไนเตรต คราวนี้เนี่ยน้ำปกติแล้วเนี่ย ไนเตรตสัตว์น้ำเนี่ยสามารถอยู่ได้ แต่พอจำนวนไนเตรตมันมากขึ้นเนี่ยถ้ามันไม่เอาออกไปเนี่ยน้ำก็เสียเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยการที่จะป้องกันไม่ให้น้ำเสียเนี่ยก็คือต้องปลูกผัก ซึ่งตัวผักเนี่ยจะเป็นตัวกินไนเตรตที่เรากิน พืชทุกอย่างเนี่ยก็คือว่าเขาก็เอาไอ้ตัวไนโตรเจนเนี่ยมาทำเป็นพวก สารอาหารให้เรากิน นั่นก็คือเป็นวงจรไนโตรเจน ดังนั้นเนี่ย ระบบน้ำที่จำเป็นก็คือต้องมีตัวฟิลเตอร์ เดี๋ยวผมให้ดูว่าฟิลเตอร์คืออะไร ฟิลเตอร์ก็คือเวลาเรามีน้ำแล้วเนี่ยน้ำ cycle ลงมาเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ มีพื้นผิวเพื่อให้ พวกแบคทีเรียมันอยู่ แบคทีเรียที่เปลี่ยนจากน้ำเป็นไนโตรเจน เป็นอย่างเช่นพวกแอมโมเนียต่างๆเนี่ยเป็นจากแอมโมเนียเป็นไนไตรแล้วก็ไนเตรต น้ำก็จะ circulate อย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ เพราะว่า ปูเป็นสัตว์ที่มีของเสียเยอะมากถ้าสังเกตเนี่ยน้ำนี่ก็คือเพิ่งเปลี่ยนวันนี้ก็มีของเสียเต็มไปหมดเลยเห็นไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นระบบที่น้ำที่เขา เลี้ยงกันใช่ไหมพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องคือน้ำมันก็จะเสียเร็ว แล้วก็ปูก็อยู่ไม่ได้ ก็จะเมาแอมโมเนียแล้วก็ไนเตรตนี่ก็คือลักษณะการทำ ทำลักษณะนี้เนี่ยเราสามารถสเกลขึ้นไปได้สเกลหมายความว่าเราสามารถทำในลักษณะอย่างเงี้ยเราทำเป็นแถวขึ้นไป แถวแถวแถวขึ้นไป จะกี่ มากน้อยขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการจะทำ กี่ชั้น เพราะว่าตัวกล่องมันเนี่ยเขาดีไซน์ให้สามารถ stack ขึ้นไปได้ แล้วก็ตัวน้ำเนี่ยเราก็สามารถ คราวนี้เราจะให้อาหารสมมติเราอยากจะให้อาหารเราก็แค่เปิดตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ใส่อาหารลงไป หรือทำความสะอาดก็เอา ตัวมือมาคีบ แล้วก็เอาพวกสิ่งสกปรกออกไป นั่นก็คือหลักการคร่าวๆที่ตอนนี้ลองทำอยู่ ใช้เวลาประมาณ โปรเจกต์เนี้ยนี่เป็นเวอร์ชั่นทดลอง แล้วก็พอเริ่มที่จะเริ่มคุ้นชินแล้วเราก็จะเอา สัตว์น้ำประเภทอื่นมาอย่างเช่นหอยปลา เพราะว่า ระบบน้ำเนี่ยก็คือระบบอันเดิมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เพราะระบบน้ำเนี่ย มันใช้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลหรือน้ำจืด นี่เราเป็นปูนาใช่ไหม ครั้งต่อไปเนี่ยเรากะว่าจะทำเป็นในอนาคตเนี่ยก็กะว่าจะทำเป็นปูม้าซึ่งเป็นน้ำเค็ม คราวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นน้ำเค็มเนี่ยปัญหามันก็ยังเป็นปัญหาเดิมใช่ไหมมันยังมีตัว ไนเตรตอยู่ไนเตรตเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสาหร่ายทะเล <laughs> แทนที่จะเป็นตัว พืชใช่ไหมเราใช้เป็นพวกสาหร่ายที่มันสามารถกินสาหร่ายในทะเลก็สามารถใช้ในการหลักการเดียวกัน เพียงแต่ว่าน้ำทะเลเนี่ยมันก็จะมีส่วนของเกลือเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ระบบการกรองน้ำเนี่ยก็ยังใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่านี่ก็คือระบบกรองน้ำที่ ถ้าใครเคยเลี้ยงปลาเคยเห็นตู้ปลาก็ระบบก็เป็นเหมือนกัน เพราะ ไอตัวของเสียต่างๆเนี่ยมันจะมีพวกแบคทีเรียอยู่แล้วในการย่อยสลายมัน แต่คือว่าเราต้องการให้มันย่อยสลายเร็วขึ้น เราก็ต้องมีตัวที่เก็บแบคทีเรียเยอะๆ อย่างเช่นฟองน้ำเนี่ยมีพื้นผิวเยอะๆเนี่ยมันช่วยในการ สร้างที่อยู่ให้แบคทีเรียในการย่อยสลายพวกแอมโมเนียไนไตรไนเตรตน้ำเราก็จะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็เป็นระบบน้ำที่ค่อนข้าง ปิด แล้วเราก็สามารถที่จะสเกลในลักษณะนี้ ไม่ว่าจะเป็น ปลาเป็นกุ้งเป็นหอยเป็นอะไรก็สามารถเลี้ยงได้ เราก็ค่อยๆเริ่มทีละ unit ไป เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยง สัตว์ที่หลากหลาย เพื่อที่ดูว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่าง ด้านสารอาหารการจัดการน้ำถ้ารู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำเป็นสเกลใหญ่ขึ้นได้ เพราะว่า จะสังเกตได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่มากก็สามารถเลี้ยงได้ อย่างเช่นพวกผัก ก็ไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่มากมายในการเลี้ยง ดังนั้นถ้าเราใช้พื้นที่น้อยๆ สามารถเลี้ยงได้ ก็สมมติว่าอยากจะเลี้ยงจำนวนมากก็แค่ทำกล่องให้มันเยอะขึ้น มันก็สามารถเลี้ยงจำนวนได้ แล้วพวกนี้มันเป็นการลงทุนครั้งเดียว แล้วก็ไม่ได้แบบว่าของที่ต้องแบบว่า แพงอะไร เพราะพวกนี้ DIY ทั้งหมด กระเป๋าใบเนี้ยซื้อมา 200 บาท แล้วก็ตัวฟิลเตอร์ก็ซื้อมา ก็เอาซีฟิลเตอร์มาทำเอง มีระบบปั๊ม มีระบบน้ำก็แค่นั้นก็สามารถจัดการได้แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าอยากจะลองทำหรือเปล่า ก็วันนี้มานำเสนอประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้สวัสดีครับ